สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเจมก็จะพาน้องนะคะไปฉีดวัคซีนอีกแล้วนะ คือช่วงนี้จะแบบว่าอาจจะไปหาหมอบ่อยมากนะคะ ทุกคนไปแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเหมือนจะถี่หน่อยนะคะ คืออาทิตย์ที่แล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะมาหนึ่งเข็มเนาะแล้วก็วันนี้หมอก็นัดไปฉีดอีกหนึ่งเข็มนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเจมจะพาน้องไปฉีดวัคซีนนะ แต่ว่าก่อนจะพาน้องไปนะคะ ตอนนี้น้องหลับอยู่เนาะคุณแม่ก็จะ มากินข้าวนะคะ กินข้าวแล้วก็มาเตรียมนมนะคะ เพื่อที่จะไป หาหมอที่คลินิกนั่นเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้เจมจะให้ดูนะคะเนาะชีวิตของ แม่ลูกอ่อนนะคะ ที่ต่างประเทศเนาะว่าทำอะไรบ้างนะคะ กินข้าวยังไงกินกับอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เดี๋ยวเจมจะเตรียมนมให้น้องก่อนนะคะ นมก็คือเป็นนมที่เจมปั๊มแล้วก็เอาแช่แข็งไว้เนาะเจมก็จะออกมาละลาย ตอนนี้ละลายแล้วแหละเอาวางไว้ข้างนอกนะคะ ให้ละลายแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมใส่ขวดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นนมนะคะเจมเอาวางไว้ข้างนอกเนาะให้ละลาย เอาวางไว้ประมาณสักครึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ละลายแล้วนะคะทุกคน นี่เนาะก็จะมีวันที่มีชื่อมีขนาด ก็ละลายแล้วเราก็จะมาเตรียมใส่ขวดให้น้องกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนน้องจะต้องร้องนะคะ แล้วก็ เวลานั่งบนรถด้วยเนาะจะได้แบบให้น้องกินสะดวกหน่อยเพราะว่าเราจะเอาน้องเข้าเต้าไม่ได้นะคะทุกคน เวลาพ่อขับรถอย่างเงี้ยเราจะอุ้มน้องออกมาไม่ได้เนาะเพราะว่าเออเหมือนมันเป็นกฎหมายของที่นี่นะคะ ทุกคนคือเวลาที่เรานั่งรถเนี้ยคือเขาห้ามอุ้มเด็กนะ เด็กต้องแบบว่านั่งบนคาร์ซีทนะคะ เพื่อความปลอดภัย จะมาเตรียมนมใส่ขวด จะบอกว่าเจมอะน้ำนมเยอะมากนะคะ ทุกคนคือโชคดีที่แบบน้ำนมเยอะนะ คือวันหนึ่งก็ปั๊มได้วันละ สามถุงนะคะสามถุงวันถุงนึงเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เจมก็ปั๊มได้วันละสามถุง นี่ก็เป็นนมน้อง ก็เตรียมไปให้พร้อม กำลังหุงข้าว เดี๋ยวต่อไปเราก็มาดูอาหารนะคะ ว่าเจมกินอาหารยังไงกันบ้างเนาะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็เผื่อเข้ามาดูคลิปนะคะ ก็จะได้มีความรู้ด้วยนะคะ บางคนก็เพิ่งคลอดอาจจะกังวลว่าจะกินอาหารอะไรดีนะคะอืมก็อย่างที่เรารู้กันเนาะคนไทยเขาก็จะมีความเชื่อว่าลูกอ่อนอยู่ห้ามกินอาหารอันนู้นอันนี้กินเดี๋ยวผิดเดี๋ยวน้ำนมไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะถามว่าเจมกังวลไหมเจมก็กังวลนะคะ แต่ว่าเจมก็ศึกษาพอสมควรนะอ่านในอินเทอร์เน็ตด้วยถามแม่ด้วยอะไรเงี้ยถามคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็คืออีกอย่างคือเจมอยู่ที่ต่างประเทศเนาะอาหารอย่างพวกหัวปลีที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะหายากเนาะ สำหรับคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศก็เดี๋ยวลองทำตามลองกินอาหารคล้ายๆกับที่เตรียมทำดูเผื่อจะแบบเสริมสร้างนะคะทำให้มีน้ำนมแล้วก็ เอ่อเหมือนกับทำให้น้ำนมมีคุณภาพด้วยนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ก็คือรีบนะคะมีเวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะก่อนที่คุณพ่อจะมารับนะคะก็คือพ่อไปทำงานนะทุกคนแล้วก็เลิกงานมาแล้วก็มารับแล้วเราก็จะไปที่คลินิกคลินิกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเมนูแรกก็คือไข่นะคะไข่สองฟองเนาะก็จะทำเหมือนเป็นไข่กระทะเนาะใส่ไข่มีพริกไทยแล้วก็ใส่ซอสมิกกี้บ้านเราง่ายๆนะคะแล้วก็มีอะโวคาโดแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นนะคะอันนี้ก็คือเป็นอาหารเช้าเนาะสำหรับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเออเพิ่งคลอดเพิ่งแผลผ่าตัดมากินไข่ได้ไหมนะคะแต่ว่าถ้าด้วยตามความเชื่อโบราณเราเนาะเขาก็จะบอกว่าเออกินไข่กลัวแผลจะนู่นจะอะไรเงี้ยแต่ว่าเจมก็คลอดมาจะครบเดือนแล้วแหละแผลก็เริ่มหายดีแล้วนะคะแต่โดยทางการแพทย์เขาก็บอกว่าให้กินไข่นะคะเพราะว่าไข่ค่อนข้างจะมีโปรตีนสูงเนาะก็จะช่วยเหมือนว่าเรื่องแผลภายในอะไรเงี้ยก็จะทำให้แผลหายเร็วขึ้นนั่นเองเนาะก็ไม่เป็นไรก็กินได้นะคะทุกคนอันนี้ก็ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ นั่นแหละ เดี๋ยวรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพ่อก็จะถึงแล้ว นี่ก็ใส่เนย คือจะบอกว่าสำหรับที่คุณแม่นะคะคุณแม่ที่ให้นมนมน้องอยู่นะคะถ้าเป็นไปได้ก็ให้งดหวานนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทานหวานเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะเวลาน้องกินนมน้องก็จะได้รับน้ำตาลไปด้วยเนาะซึ่งจะทำให้น้องแบบว่าสุขภาพไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คุณหมอเขาก็แนะนำมาเนาะแล้วยิ่งใครที่เป็นแบบว่าเบาหวานขนาดตั้งครรภ์ด้วยนะทุกคนก็คือหลังจากที่เราคลอดแล้วนะคะคือแน่นอนว่าเบาหวานมันจะหายไปแต่ว่า บางคนนะก็อาจจะยังมีอยู่นะคะซึ่งอาจจะส่งผลระยะยาวอาจทำให้เราเป็นโรคเบาหวานได้ดังนั้นเราก็ต้องแบบควบคุมน้ำตาลกันหน่อยเนาะ มา คือทุกคนจะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะแนะนำเนาะก็คือสำหรับคุณแม่ให้นมนะคะหัวหอมกระเทียมนะคะเนาะสำหรับใครที่ชอบทานอยู่ก็ถ้าลดได้ก็ก็ลดลดลงหน่อยนะคะเพราะว่าเอ่อคือ คุณหมอนะคะคุณหมอที่ฟินแลนด์เนี่ยเนาะเขาได้บอกเต็มว่าหัวหอมหรือว่ากระเทียมนะคะถ้าเราทานเยอะๆแล้วน้องกินนมจากเราเนี่ยอาจจะทำให้น้องมีอาการท้องอืดได้นะคะถ้าเราแบบว่างดใช้ได้ก็ก็งดไปก่อนนะคะช่วงนี้หรือว่าใช้ให้มันน้อยลงเนาะสำหรับคนไทยเราก็จะติดการใช้หัวหอมใช้กระเทียมเนาะก็นั่นแหละก็เลยจะทำให้น้องมีอาการท้องอืดดังนั้นถ้าคุณแม่ลดได้ก็ก็ลดเลยนะคะเนาะไปเดี๋ยวไปดูไข่กัน
แล้วก็จะใส่พริกไทยไปนิดนึง แล้วก็ซอส อันนี้เป็นซอสโชยุนะคะ หรือใครมีมิกกี้ก็ใส่ซอสมิกกี้ก็ได้นะ น่ากินไหมเอ่ย นี่ก็เป็นอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดหนึ่งลูก
มาทุกคน กินข้าวกันอย่างเร่งรีบ อันนี้ก็คือเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ น้ำแอปเปิลเจ็บคั้นเองนะทุกคนก็คือถ้าเราจะดื่มน้ำผลไม้ก็สามารถที่จะดื่มได้นะคะ เพราะว่าช่วยลดอาการท้องผูกของคุณแม่ด้วยเนาะ ซึ่งคุณแม่หลังคลอดจะมีอาการท้องผูกดังนั้นน้ำผลไม้ก็อาจจะช่วยได้นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลนะคะ เต็มคั้นเองนะคะ ทุกคนกินได้ ก็มา อะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวมองเวลาก่อน อีกสิบนาที นี่ มีลูกอ่อนนี้ลำบากมากนะทุกคน ทำอะไรต้องแบบ ต้องดูเวลาตลอด แต่ว่าช่วงนี้น้องแบบเริ่มดีขึ้นหน่อยนะคะ กลางคืนก็ไม่ไม่ไม่ค่อยงอแงแล้ว แต่ว่าช่วงสองสามอาทิตย์แรกนะคะ ก็คืองอแงเนาะ ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นเหมือนเริ่มรู้เวลานอนเราเริ่มแบบรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มเริ่มปรับเวลาได้แล้ว เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวจะพาไปหาหมอ เดี๋ยวไปดูน้องฉีดวัคซีนกันว่าวันนี้จะร้องไหมนะ จะร้องเหมือนคราวที่แล้วไหมนะคะ โอ้เสียงตื่นหรือเปล่า อืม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  อ่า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  โอ้โยโย อืม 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 อืม
อืมอืมอืมปะปะปะ ปะปะปะ วันนี้เควินไปฉีดวัคซีนครับกำลังรอคุณพ่ออยู่ ที่สี่ตุนแหละ อืมอ่ะไม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไปฉีดวัคซีน อืม
Terve Kevin.
อืม อืมอืม อืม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 
Niin näitä auto. Autoon pääsee.
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะทุกคนวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ อากาศอยู่ที่สององศาเนาะ สององศานะคะ อากาศหนาวมากอากาศหนาวเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ วันก่อนก็หิมะก็ตกนะ แต่ว่าตกก็ละลายไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็น แต่ว่าดีหน่อยคือพาน้องออกไปแค่แป๊บเดียวนะคะ อยู่ในรถมันก็อุ่นเนาะ แต่ว่าถ้าอากาศแบบเย็นๆอย่างนี้ก็เราก็พาน้องออกไปเดินข้างนอกไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องจะเป็นหวัดนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปหาหมอกันเลยค่ะ ขึ้นรถก็หลับสบายเลยนะคะ ไป เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศมันก็จะแบบมืดๆครึ้มๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ไม่มีฝนนะทุกคน อากาศเย็นนะคะ น่าจะเป็นทั้งอาทิตย์นะ อาทิตย์หน้าน่าจะแบบอากาศน่าจะดีขึ้นนะคะ แสงแดดน่าจะเริ่มกลับมา ดู ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ก็คือเป็นคลินิกแม่และเด็กใกล้บ้านนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกัน โอ้ย อากาศหนาว อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเด็กนะคะทุกคน ไปวาโกตีนะคะ เป็นโรงเรียนเด็กน้อย หนาว ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ร้องแป๊บหนึ่ง ฉีดที่ขา แต่ว่าร้องนานกว่าครั้งก่อน นะคะ เพราะฉีดที่ขาน่าจะเจ็บกว่าตรงที่แขนเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านนะ เพราะว่าวันนี้คุณแม่นะคะ <laughs> คุณแม่ต้องทำอาหารไทยนะ พอดีเพื่อนบ้านเขาอยากกินอาหารไทยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำอาหารไทยให้เพื่อนบ้าน พอดีว่าเขามาช่วย มาช่วยตัดไม้ที่บ้านนะคะ ก็เลยจะทำอาหารไทยให้เขานั่นเอง ไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน นี่ก็คืออาหารไทยนะคะ อันนี้จะมาเป็นแกงเขียวหวานบรอกโคลีนะคะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีมะเขือเนาะ ก็เลยนั่นแหละใช้บรอกโคลีแทนก็รสชาติก็ใช้ได้ อันนี้ก็เป็น ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แต่เม็ดมะม่วงไม่มีก็ใส่เป็นเม็ดถั่วแทนนี่นะคะ เรียบร้อยเราก็แพ็คใส่กล่องเตรียมเอาไปให้เพื่อนบ้านนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะ เจมจะรีบทำอาหารแล้วก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเจมจะทำของหวานด้วยนะคะ เป็นลอดช่องนะคะ ให้เขาลองชิมด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ